บรรยากาศในการประชุมนะครับเป็นไปด้วยดี และทั้งสองฝ่ายกำลังเดินหน้าหารือ กันว่า ตามวาระนะครับ
เปิดฉากอย่างเป็นทางการประชุม JBC ไทย-กัมพูชา วันแรกราบรื่น เดินหน้าหารือต่อคาดได้ข้อสรุปพรุ่งนี้ การประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทย-กัมพูชา JBC ครั้งที่ หก ที่จัดขึ้นณกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ โดยบรรยากาศการหารือในวันแรกเป็นไปอย่างราบรื่น แม้ยังไม่สามารถบรรลุข้อสรุปสำคัญได้ แต่ทั้งสองฝ่ายต่างแสดงท่าทีร่วมมือ และคาดว่าจะได้ข้อยุติภายในวันพรุ่งนี้ เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาที นายนิกรเดชพลางกูล อธิบดีกรมสารสนเทศ และโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ ได้แถลงความคืบหน้าหลังเสร็จสิ้นการประชุมวันแรกว่าบรรยากาศการพูดคุยเป็นไปด้วยดีทั้งสองฝ่าย การประชุมยังคงดำเนินไปตามระเบียบวาระ และคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในวันพรุ่งนี้ ซึ่งจะมีการรายงานผลให้ทราบต่อไป ในการประชุมครั้งนี้ ฝ่ายไทยมีเอกอัครราชทูตประสาน ประสานวินิจฉัย ทำหน้าที่ประธานร่วม ร่วมหารือกับนายหลำเจีย รัฐมนตรีผู้รับผิดชอบกิจการชายแดน และหัวหน้าสำนักงานเลขาธิการกิจการชายแดนแห่งชาติกัมพูชา ในฐานะประธานร่วมฝ่ายกัมพูชา ทั้งสองฝ่ายได้กล่าวถ้อยแถลงร่วมกัน ย้ำความสำคัญของการใช้กลไก JBC ในการเจรจาแก้ไขปัญหาเขตแดน โดยยึดหลักสันติวิธี และอยู่ภายใต้กรอบบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งเป็นข้อตกลงสำคัญที่ทั้งสองประเทศใช้เป็นแนวทางร่วมกันมายาวนาน สำหรับคณะกรรมาธิการของทั้งสองฝ่ายนั้น ประกอบด้วยผู้แทนจากหลากหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งในด้านเทคนิคและยุทธศาสตร์ อาทิ กระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงมหาดไทย กระทรวงกลาโหม กรมแผนที่ ทหาร ตลอดจนกองทัพบกและกองทัพเรือของไทย ส่วนฝั่งกัมพูชา มีเจ้าหน้าที่ระดับสูงจากกระทรวงกลาโหม กองทัพ รวมถึงผู้ว่าราชการจังหวัดชายแดนเข้าร่วมด้วยเช่นกัน ขณะเดียวกันในฝั่งไทย นายมาริษ เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ได้เป็นประธานการประชุม เพื่อติดตามสถานการณ์ของการประชุม JBC อย่างใกล้ชิด พร้อมเน้นย้ำความมุ่งมั่นของประเทศไทย ในการผลักดันการลดความตึงเครียดชายแดนผ่านกลไกทวิภาคีที่ใช้แนวทางสันติ
ประเด็นเรื่องศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี เจ นะครับ ผมขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าไทยไม่ได้รับเขตอำนาจของ ไอ ซี เจ นะครับ อันนี้ก็เป็นไปตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้ยืนยันมาโดยตลอด ดังนั้นจึงขอย้ำนะครับว่าไทยต้องการแก้ไขปัญหาผ่านกลไกทวิภาคีที่มีอยู่แล้ว รวมถึงการหารือทางการทูต เนื่องจากเรามั่นใจว่าเป็นกลไกที่มีประสิทธิภาพและเหมาะสมที่สุดนะครับ นอกจากนี้เนี่ยการกลไกการหารือทางการทูตนะครับ ก็ยังเป็นไปตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศนะครับ และธรรมเนียมปฏิบัติสากลในการแก้ไขปัญหาตามที่สหประชาชาติกำหนด โดยกลไก JBC และกลไกอื่นๆ ก็เป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วนะครับ ว่ามีผลสำเร็จเป็นรูปธรรม ผมยกตัวอย่างคือการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทย-กัมพูชาบ้านหนองเอียนสตึงบทเป็นต้นนะครับ และกลไกเหล่านี้ก็สะท้อนถึงประสิทธิผลของความร่วมมือระหว่างประเทศเพื่อนบ้านนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอย้ำว่าบรรยากาศการประชุมในวันนี้เป็นไปด้วยดีนะครับ ทั้งสองฝ่ายได้หารือแลกเปลี่ยนกันอย่างตรงไปตรงมา และเมื่อการประชุมเสร็จสิ้นนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นในวันพรุ่งนี้ ผมก็จะมีการแจ้งสรุปผลการประชุมให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบต่อไปนะครับ
อย่าลืมกดติดตามคลิปข่าวสาร ข่าวด่วน ข่าวดัง ทุกทิศทั่วไทย สาระความบันเทิงอื่นๆ จากทีมงานข่าวชัดประเด็นจริง ได้ทาง Facebook YouTube TikTok